I've been driving in my car. It's not quite a Jaguar. I bought it in Primrose Hill.
13 มิถุนายน 2557 นับเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 3 ปีขึ้นไป ที่ราคาน้ำมันดีเซลถูกลงต่ำกว่าลิตรละ 29 บาท 99 สตางค์ โดยลงมาอยู่ที่ลิตรละ 29 บาท 85 สตางค์ เป็นผลพวงจากการประชุมของคณะกรรมการนโยบายพลังงาน หรือกบง.นัดแรกหลังเกิดรัฐประหารขึ้นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม จากนั้นไม่นานเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมก็ปรับตัวลดลง 0.10% นอกจากนี้เมื่อรวมเงินเฟ้อเฉลี่ย 6 เดือนแรกของปีนี้ แม้ว่าตัวเลขจะยังคงเพิ่มขึ้น 2.23% แต่กลับเป็นเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในอัตราชะลอตัวลง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลมาจากมาตรการดูแลค่าครองชีพอย่างใกล้ชิด หนึ่งในนั้นก็คือการลดราคาน้ำมันดีเซล เมื่อน้ำมันดีเซลถูกลง สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงคือ รถยนต์น่าจะขายได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะขนาด 1 ตัน ขวัญใจคนทำมาหากินตามต่างจังหวัด หรือแม้แต่รถเก๋งหรูหราผลิตจากเยอรมนี ขวัญใจเศรษฐีขี่รถหรู แต่จ่ายน้ำมันดีเซลในราคาถูก แต่ในความเป็นจริง ค่ายรถยนต์ทุกแห่งที่มีรถรุ่นดีเซล กลับไม่มียอดขายเพิ่มขึ้นแม้แต่น้อย ค่ายรถยนต์โตโยต้าถึงกับประเมินว่า ตลาดรถยนต์ในเดือนมิถุนายนนี้มีแนวโน้มทรงตัว แม้สถานการณ์การเมืองที่ดูจะผ่อนคลายมากขึ้น ส่งผลเชิงบวกกับจิตวิทยาของคนซื้อรถยนต์ แต่จากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานั้น คงต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัว ทั้งจากมาตรการกระตุ้นของทางการ และความเชื่อมั่นของภาคเอกชน
แนวโน้มเริ่มมองเห็นนะครับว่า สัดส่วนของระหว่างรถเก๋งกับรถบรรทุก มีแนวโน้มว่า จะมีโอกาส รถนั่งอาจจะเหลือต่ำลงนะครับ ช่วงที่มันพุ่งขึ้นก็คือช่วงที่มีรถคันแรก เป็นอย่างนั้นบวกกับ รถที่ตอนที่ออกอีโคคาร์เนี่ยโอ้รถนั่งขายดิบขายดีมากถามว่ากระทบมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่าเนื่องจากรัฐบาลเขาสนับสนุนราคาอยู่นะดีเซลน้ำมันดีเซล ก็ทำให้กระบะ ก็ตกไปเหมือนกันแต่ตกน้อยกว่า รถเก๋ง รถเก๋งตกมากกว่าครับอาจจะเป็นเพราะว่า กลุ่มที่ซื้อรถเก๋ง มีอำนาจ การซื้อมากกว่านะครับรถปิกอัพ
การประเมินยอดขายรถยนต์ของค่ายโตโยต้าดูจะสอดรับกับค่ายรถยนต์ฮอนด้ามองว่ายอดขายตลาดรถยนต์ในภาพรวมทุกยี่ห้อ จากเดิมที่ประเมินไว้ว่าจะสามารถขายได้ประมาณ 1 ล้านคันในปีนี้ แต่เมื่อผ่านไป 5 เดือนแรกของปี ตลาดทรุดมากกว่าที่คิดไว้มาก ฉะนั้นยอดขายรถยนต์ตลาดรวมในปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 950,000 คัน คำถามคือทำไมราคาน้ำมันดีเซลลดลงไปแล้วถึง 14 สตางค์ต่อลิตร แต่ยอดขายรถยนต์อาจจะมีเพียงแค่ทรงหรือทรุดต่อ เศรษฐพันธ์ วงศราพันชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามนิสสันมอเตอร์ มองว่าในช่วงนี้ราคาน้ำมันดีเซลนั้นยังคงมีความผันผวน และมีความไม่แน่นอนอยู่มาก ซึ่งน่าจะส่งผลต่อรถยนต์ในค่ายยุโรปที่ผลิตออกมาเพื่อใช้น้ำมันดีเซลทำตลาดเป็นหลัก
ณตอนนี้ 5 เดือนแรกนี่รถอย่างรถนั่งเนี่ยนะครับ เห็นได้เลยว่าตัวเลขติดลบลงถึง 47% นะฮะในช่วง 5 เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ บรรทุก มันติดลบลงเพียง 37% และทำให้สัดส่วนของรถนั่งต่อรถบรรทุกนาทีนี้ กลายเป็น 46 ต่อ 54 ฮะเป็นอย่างนั้น ซึ่งจากเดิมดูแล้วมันรถนั่ง ขึ้นมาขี่รถบรรทุกแล้วนะแต่ว่าตอนนี้สัดส่วนเริ่มเปลี่ยนหมายถึงบ้านเรานะเริ่มเปลี่ยนครับ
จากปัจจัยความผันผวนในทิศทางราคาน้ำมันดีเซล ค่ายรถยนต์บางแห่งตัดสินใจที่จะผลิตรถยนต์ซึ่งสามารถใช้เชื้อเพลิงน้ำมันได้หลากหลายชนิดภายในคันเดียวกัน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิกฤษดากลการ นรินทร์ ทิติปุญญา ชี้ให้เห็นถึงการปรับตัวของผู้ผลิตรถยนต์ว่า รถกระบะของมิตซูบิชิในปัจจุบันถูกออกแบบและเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ให้รองรับในการใช้น้ำมันได้หลากหลายประเภทมากขึ้น เช่นน้ำมันเบนซิน หรือการใช้รถกระบะ CNG นอกจากนี้ค่ายผู้ผลิตรถเก๋งที่ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลเลยแม้แต่น้อย อย่างเช่น Honda Motor ก็ตัดสินใจที่จะออกเครื่องยนต์ประเภทไฮบริด ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Jazz หรือล่าสุดกับการเปิดตัว Honda Accord Hybrid เพื่อหวังสร้างยอดขายในภาพรวม และยังเป็นการจี้ติดค่ายยักษ์ใหญ่ ที่หันมาเน้นทำตลาดเครื่องรุ่นไฮบริดในประเทศไทยมานานพอสมควร ถึงแม้ว่าค่ายรถยนต์จะพยายามมองตลาดรถยนต์ให้ชัดเจนที่สุดก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับลดลง แทบจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจออกรถคันใหม่ ในเมื่อรายได้ในการหาเงินทั้งส่วนตัวและครอบครัว ยังคงมีความเสี่ยงสูงจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลง
มันเป็นอย่างนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วยอดขายก็จะซึมๆอยู่อย่างนี้มาพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันครับช่วงมอเตอร์โชว์ก็จะ มีเป็นธรรมชาติทุกปีอยู่แล้วว่าก่อนมอเตอร์โชว์ยอดก็จะตกลงไปนิดนึงแล้วช่วงมอเตอร์โชว์ก็จะมียอดมานิดนึง มันก็จะแต่โดยรวมก็คือ เหมือนกับเวลาทั่วไปนะครับพอมาเฉลี่ยกันตอนนี้คนจะสนใจน้ำ กระบะเบนซินแล้วก็กระบะช่วงยาวช่วงนี้คงที่ครับ ยังไม่มีผลจากราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันตอนนี้ดูเท่าที่ถามดูเขาก็จะรู้สึกว่ามันทรงตัวไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ครับ
Life's like a road that you travel on. There's one day here and the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้เปิดเผยรายงานล่าสุดพบว่ายอดขายที่ไม่กระเตื้องขึ้นย่อมส่งผลต่อตลาดรถยนต์ในประเทศตลอดทั้งปีนี้อย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าตลาดจะหดตัวค่อนข้างมาก โดยทรุดลงถึงประมาณ 10-25% คิดเป็นยอดขายรถยนต์ 1 ถึง 1,060,000 คันตลอดทั้งปีนี้ และเป็นที่คาดว่ายอดการผลิตรถยนต์อาจลดลงเหลือเพียงแค่2,200,000 ถึง 2,300,000 คัน หรือหดตัวลงกว่า 6-10% จากปีที่แล้วที่มียอดผลิตสูงมากกว่า 2,450,000 คันขึ้นไป เพราะนั่นเป็นผลจากมาตรการกระตุ้นยอดขายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถคันใหม่ที่สิ้นสุดไปแล้ว อีกไม่นานราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกอาจจะลดลงอีก ประเทศไทยก็จะได้อานิสงส์ด้วยในการใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลที่ถูกลงเป็นเงาตามตัว เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครรู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่วันนั้นจะมาถึง
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือรัฐเองก็สนับสนุนถูกไหมฮะ ราคาน้ำมันนะครับ รวมทั้งคสช.ชุดนี้ก็ผมว่าก็เป็นไปในแนวทางที่ดีนะคือพยายามควบคุมน้ำมันดีเซล ซึ่งเป็นรถใช้งาน ทั้งประเทศนะครับ ถือว่าเป็นทั้งประเทศส่วนใหญ่เราก็ใช้งานกันลักษณะนี้นะครับ
Life is a highway. Well, I wanna ride it all night long. Yeah. If you're going my way.